บรรยากาศตอนเช้านี้ก็เป็นทรงมีน้ำหมอกครับพี่น้องเป็นหมอกลงแห้งอยู่ครับเอากราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคือเก่าล่ะครับกะสีได้มาหายามหนูคือเก่าครับพี่น้องเช้านี้ก็ได้เป็นไม้เก่าไม้เดิมครับผมซึ่งผมก็เอาไปใส่ไว้จักหลังหรอกครับเป็นอีกสาหนึ่งจักสี่ห้าหลังนี่แหละครับพี่น้องเอาซึ่งผมก็ได้ใส่กับดักวงเดือนไว้น้ำครับมื้อวานนี่ยามมื้อแลงฮะผมไปใส่ไว้สามหลังบ่ครับอยู่ละสวนทางเฮียนผมพุ่นละครับกลุ่มทางพุ่นละเอาสิเป็นจังไหนก็ไปรุ่นไปชมน้ำกันครับเดี๋ยวผมพาอันมายามบ่วงอยู่นี่ก่อนครับพี่น้องอ่ะยังไปยามกับดักวงเดือนอยู่ทางเมื่อบ้านพุ่นครับเอาสิเป็นจังไหนครับไปรุ่นไปชมน้ำกันครับ
เอาบรรยากาศอันสดชื่นยามเช้ามาฝากพี่ฝากน้องครับ <laughs> นี่ครับผม เอาแล้วก็ไปรุ่นไปชมน้ำกันเลย ว่าสิเป็นจังได นี่ครับพี่น้องมาเห็น เมื่อผมเห็นแล้วผมเอาบ่วงมาใส่ไว้เห็นตัวครับ ใส่ไว้จักหลังดอกบ่วงผมกู้ขึ้นมาจากหม่องเก่า เฮ้ยบ่มีหยังครับผม นี่หลัง โอ้ยมิดอิ่มซิมเลยครับ บ้านบ่มีหนูเที่ยวเลยก็สิห้อยหนูเด้ล่ะครับนี่คิดว่าหรือแม่นมันเก่าแล้วบ่ <laughs> เรียกว่าแห่งบ่มีหยังพี่ครับเป็นห้อยเป็นทางไปพี่เลย อืมพี่ละ เส้นทางนี้ผมใส่ไว้สองหลังบ่ครับพี่น้อง บ้า เดี๋ยวมาทางนี้ก็บ่มีหยังครับผมบ่วงก็ยังอยู่คือเก่าอีกเอ้า บ่มีหนูมาเที่ยวสมครับนี่เป็นตะถือกดีเด้ครับพี่น้องนี่มองนี่คันมีหนูแล่นมานี่ผมว่า <laughs> บ่น่าพลาดที่ ทางสอดเข้าไปจังซั่น นี่เพิ่นเข้ามาหากวดหากินบักหอยกวดกินอีปูอยู่พี่ครับ พี่ <laughs> พุ่นครับ นี่สอดไปจังซั่นล่ะพุ่น พี่ ผมก็ใส่ไว้นี่อีกหลังนึง ก็บ่มีหยังครับผม <laughs> นี่ว่าเพิ่นเป็นทางสอดออกมาจังซี่หั้นนะเพิ่นก็ไปได้หลายทางละแต่ว่าผมเลือกใช้เส้นทางนี้ <laughs> อย่าเพิ่นมาต่ำ ยังสองหลังเลยครับบัดนี้อยู่นี่พี่เพิ่นที่สอดออกมาพี่ล่ะ พี่ สอดออกมานี่ป้องนี่ สอดออกมาป้องนี่ อีกมานี่ ผมก็ใส่รัดไว้นี่ก็บ่มีหยังครับ นี่ห้อยขาห้อยเท้าเพิ่น นี่เป็นกว้างขึ้นไปจังซี่ล่ะ นี่ครับ บ่แม่นว่าผมมาใส่เดาใส่มั่วนี่ก็บ่มีหยังครับผม <laughs> แล้วเลยครับบัดหลัง เอ้าไม้นี่บ่มีครับ ผมเข่งและสิถือกอยู่เด้ครับพี่น้องหม่องนี้ ผมว่าน่าสิเป็นแต้มเป็นโตอยู่ครับ แต่ว่ากะเพิ่นบ่มีหยังเลยบัดเอ้าไปลุ้นสาหน่วยนั่นกันตัวครับพี่น้องสาหน่วยกกแก่นั่นสิมีแต้มมีผลงานหยังบ่ครับพี่น้องครับสาหน่วยนี่ครับผม สี่หลังบ่ครับอยู่นี่ เพราะว่าผมได้ถอดบ่วงหลังหนึ่งออกจากนี่ไปใส่ไว้สาหน่วยวังหันนี่ครับ แล้วก็เก็บกู้อัน งูอยู่ทางอื่นมานำ เอาสองหลังอยู่นี่กะเหลียวมาแล้วกะบ่มีหยังครับผมเป็นบ่วงพานอีกครับ นี่หลังนี่กะเป็นลันไปซื่อๆนี่ครับผม ลักษณะต้นเป็นบ่วงพานครับ เป็นแนวมาพานนั่นแหละอ่ะ คลิปวังหันนี่กะพานคือกันครับพี่น้องหลังนี่กะบ่มีหยังครับผม เดี๋ยวจังสิมาเก็บกู้เพิ่นหรอกครับคิดว่า เพราะว่าเพิ่นอยู่ทางขึ้นมานั่นแหละนี่ก็บ่มีหยังครับผม <laughs> เอ้ยยังหาแต้มแรกบ่ทันพ่อครับเบิดแล้วสมบ่หนูก็ได้ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งไม้พุ่นครับพี่น้องพุ่นไม้อันกว่าไผ่สูงๆพุ่นครับเมียน้ำบูดจมตมเนี่ยพี่น้องเศร้างามงามอยู่เดียวนี่ <laughs> เอาหลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม แต่ถือแต่ถือก็บ่ถือให้ผมนั่นนั่น เศร้างามงามน้ำบูดจมตมมันก็เมียสันตัวละถึงยางถึง บูดจมมันนี่ เอาหลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม ยังอยู่คือเก่า บ่แม่นสิบ่เห็นบ่ครับพี่น้อง หนูเจ้านี่ แต้มแรก เดี๋ยวมาทางหน้าก็คือเม็ดอยู่ครับ <laughs> คือบ่ได้ยินคงยงคงยงเฮียงแน่นี่ ก็บ่มีหยังครับผม ห่วยวันสิบ่ได้เอาลงให้พี่ให้น้องบ่ เบิ่งบ่บาดคลิปนี่ อย่างนั้นก็มีจักตัวในตัว หลังนั้นก็บ่มีหยังครับผม อือ เลี้ยวมั่งแท้ เท่านี้ เห็นสองหลังอยู่นี่ ก็บ่มีหยังครับพี่น้องนี่หลัง หลังนี้เด้ อยู่ทางไหนครับหลัง เอ้าก็บ่มีหยังครับผม ไม่มีอะไร มันสิหลังสุดท้ายหรอบ่ครับหรือจังไงโอ้สองหลังสุดท้ายครับพี่น้องสองหลังสุดท้าย ก็บ่มีหยังดอกตีครับ ผมสอดใจสายตาเข้าไปเบิ่งแล้วนั่น บ่วงหลังนั่นก็ยังอยู่คือเก่า แล้วครับพี่น้องไม้นี่คิดว่า เบิดเลยบ่วงหลังสุดท้ายผมอยู่นี่ บ่เห็นเตียงคงยงคิงยิงอีหยังนั่นนะ บ่มีหยังครับผม มาลุ้นสามสี่หลังอยู่นี่กันตัวก็บ่มีหยังครับผมหลังนี่ <laughs> เอ้าจังสิมาเก็บกู้เพิ่นเมียครับ อีกสามหลังอยู่พี่ก็สิเป็นจังไดมองผมแข็งไว้คักๆก็บ่มีหยังครับผม บ่วงหลังนี่ <laughs> เอ้ยแล้วมั่งเลยครับพี่น้อง นี่แหละนี่ ผมก็มีความหวังนั่นแหละ นี่ ต่ำมาซื่อๆครับพี่น้องเป็นลักษณะต่ำบ่วงมา นี่ต่ำบ่วงออกมาพี่ครับ <laughs> ยังบ่ถือกครับ เอ้าก็สิได้เก็บกู้พันเนียนแหละครับ เฮ้ยผมว่ามันสิตึงตั้งตึงตั้งเด้อครับพี่น้องเส้นทางเอ้าบ่มีหยังครับผมเลิกก็เก็บกู้เมียน้ำไปเลยบัดนี้ เดี๋ยวจังไปรุ่นพุ่นละครับพี่น้องความหวังสุดท้าย คือสาหน่วยนั่นครับสาหน่วยนั่นสิเป็นจังใดสิมานให้อีกว่าเช้านี่ สิเป็นจังใดให้แน่เนาะพี่น้องเดี๋ยวมาแล้วก็บ่คือหรอกครับ นี่ครับผม ยังอยู่คือเก่าไม่มีอะไร เป็นบ่วงลั่นฟีลั่นฟ้าวไป โอ้ยผมเมียพี่น้องผมเมียผมเมียน้ำ ยามหนูอันไม้คุยสาตัวนั้นนี่ก็บ่มีหยังครับผม บูดจมมันเลยถอนตัวขึ้นยาก อย่างนั้นก็น้ำแห้งบุญแล้วครับ ผมจะเห็นมันจอบไหม หมูนี่ก็สิเก็บกู้ไปคือกันครับพี่น้องหมูนี่หมูยามอยู่เดียวนี่ก็ได้ จังสิมาเก็บออกครับ ได้เลยพวง นี่ก็บ่มีหยังครับผม สักกระดืออยู่นี่ สิมีแต้มให้บ่ล่ะหรือแม่นเบิดล่ะบ่พี่น้อง อย่างนั้นจังสิมาจอบเพิ่นไหมครับเพราะว่ามันประจำการไว้หลายมื้อหลายคืน หลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม ยังอยู่คือเก่า คาดว่าสิบ่คือครับขันแนวนี่ นี่ หลังนี้ โอ้ยมีแต้มมีตัวให้พี่ให้น้องจักตัวเนี่ยก็ใคร นี่ก็บ่มีหยังครับผม แล้วมั่งเลยครับ เอ้ย ผมได้ใส่บ่ละนี่ มันเบิดแล้วบ่ครับสวนจังซี่ เอาพาพี่พาน้องยามไปเลย ว่ามันบ่มีบ่วงเหรออยู่นี่ ผมก็บ่ได้ใส่ โอ้ย ย่างก็สิล้มเด้ครับพี่น้องเซ เดี๋ยวนี้ คือเป็นเมียแห้งเหรอบุ เมียน้ำบูดจมตมนั่นล่ะ ฟังเสียงภาคผมโมรดเศร้างาบงาบเลยเด้เนี่ย คันที่ว่าที่ว่าไปก่อนผมสิพามายามนี่ผมกับเสาเมียเลยเด้ครับพี่น้อง เป็นผู้พันแล้วกอกหนึ่งวันหันนี่ นี่ก็บ่มีหยังครับผม นั่งเสามีแห้งเป็นผู้พันกอกหนึ่งวันหันนี่ก็ บ่ทันเสาเมีย โอ้ เฒ่าสะแลแก่สะลาไปน้ำแล้วนี่ก็บ่มีหยังครับพี่น้อง คาดว่าสิจบข่าวครับมองเคยถือกมองเข่งๆไว้ เดี๋ยวไปทางหน้า หลังนี่ก็เคยถือกอยู่คลิปวังหันนี่ นี่ก็บ่มีหยังครับผม ไปง้อยตอดปวดอยู่หัน คลิปวังหัน เท่านี้ก็บ่มีหยังเลยบัด ก็บ่แม่นทีแล้วบ่ครับนี่หลังนี่ก็บ่มีหยังเอาเป็นบ่วงพานไปเด้อครับพี่น้องนี่เป็นบ่วงพานไป ผมใส่วงลวดไว้ดิพี่เพิ่นต่ำมาพี่ นี่เฮ็ดวงลวดผมมาจังซี่เลย ก็แห่งบ่มีตัวครับ มันสิเบิดแล้วบ่วงรอบนอกนี่ เอ้า ยังอยู่วงในพาพี่พาน้องยามรวดกัน <laughs> นี่ก็บ่มีหยังครับผม ยามเพิ่นนำเนี่ย นี่ก็บ่มีหยังเดี๋ยวผมยังมีเก็บกู้ไป คือเก่าครับ <laughs> โอ้ย เอาแล้วมันหลังสุดท้ายอยู่นี่แหละครับบ่มีหยังหรอกครับจากคือเด้ออยู่นี่ เอาเบิดแล้วครับพี่น้องเบิดแล้วเบิดแล้ว เดี๋ยวไปรุ่นไปชม อันกับดักวงเดือนสามหลังตัวครับพี่น้องนี่เป็นจังเลยความหวังสุดท้ายท้ายสุดก็อยู่น้ำกับดักวงเดือนสามหลังอยู่นี่แหละครับพี่น้องนี่เป็นจังเลย โอ้ยมีหอยเขากินเขาจนเบิดครับพี่น้องแต่ว่ากับดักผมบ่ลันนี่โอ้โห โอ้ยคักแล้วคักแล้วแต่ว่ากับดักบ่ลันแม่ เอา บ่มาสวนบ่มาใกล้อันสลักที่ผมมันนั่นไว้เลยครับ บ่ โอ้ยสิมีบ่เลยครับพี่น้องแนวนี่ ใส่แน่นอนมัน อีกสองหลังครับ โอ้ย นี่แหละครับพี่น้องเป็นไม้ยังที่เลยนี่เป็นไม้ข้างเฮียนข้างซานเขาเจ้าครับผม นี่ใส่ อ่ามันใส่ไว้กล้ามนี่ตัว นี่ดอนนี่ พุ่นพี่น้องไม้เพิ่นขวดหากิน พุ่น อ่ามันใส่ไว้จังสีตัวหลงหม่องเพราะว่าผมไม่ได้หมายไว้ จังสีตัวนี้ อุ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง ผมเปิดมาเห็นพอดีครับพี่น้องดำคึกมึกดำคึกมึกเป็นบักเกือกใหญ่เลยครับพี่น้องเป็นบักเกือกใหญ่ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยโรงเรียนหนุ่มอีสานหากินหมานครับ โอ้ยว่ามันที่บ่เห็นตัวหนูหรอครับพี่น้องเห็นแล้วเด้อตัวหนึ่งเศร้านี่ครับผมนี่ครับ สุดจัดประหลัดบอกครับพี่น้องสุดจัดประหลัดบอกเลยเดี๋ยวผมจังที่ปลดออกมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคักๆเด้อครับพี่น้องเออเป็นเป็นทรง นี่แนวขาอยู่ขวาเป็นกับดักครับ เอาเดี๋ยวผมสิปลดออกมาให้เบิ่งครับบัดนี้พี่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  นี่ นี่ผมใส่ไว้นี่ครับผม นี่ นี่ผมใส่ไว้นี่จุดเกิดเหตุนี่ห้อยคนขวดหากิน โอ้ยกล้องก็ได้เนาะพี่ครับห้อยคนขวดหากิน พี่ ผมก็มาใส่ไว้มองขวดหากินนั่นแหละเรียบร้อยเลยครับผมเดี๋ยวผมจังสิมาปลดให้เบิ่งครับ พาไปยามหลังนี่เลย หลังหนึ่งก็อยู่ใส่ ตัวเก่ากับกกพักขี้เหล็กใหญ่นี่ตัวของเก่าครับผม นี่เก่าเลยกกผักขี้เหล็กใหญ่ มีเตรียมสวงเติมกันอีกเนี่ยเมีย อยู่ใส่พี่เด้อครับว้าบ่เห็นบ่มีหยังครับพี่น้องโอ้ยบ่เข้ากินเลยบ่เอาเลยหลังนี่ บ่มีห้อยเข้ากินอยู่ครับ บ่มีห้อยเข้ากินหยังเลยหลังนี้ เพราะว่าหมูเก็ดเก่านั่นเป็นเป็นกวางเขาเก่าที่ผมเอามาใส่ไว้ครับ อ่ะบ่มีหยังครับพี่น้องมีแต้มหนึ่งสวยๆครับเดี๋ยวผมไปปลดเอาบักอันนั้นก้อนขันบาทนี่ปลดออกจากกับดักแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องมันบ่น้อยเลยครับมันบ่น้อย ตัวสวยตัวงามเลยครับผมนี่ตัวสวยตัวงามเลยแบบนี้โอ้หมานสุดยอดครับ
สุดยอดของการเดินทางครับพี่น้องเช้าดิผมว่าเป็นสิกินแห้วแล้วครับโอ้ย <laughs> บัดสุดท้ายก็มาได้อยู่ดับกับดักวงเดือนครับพี่น้องนี่เป็นตัวสวยตัวงามเลยครับผมเออลักษณะเป็นบักเกือกไงนั่นล่ะอย่างบ่ไงปานไหนดอกครับคันที่ว่าที่ว่าไปประมาณห้าหกขีดครับหนูตัวนี้อ่าสุดยอดครับสุดยอด <laughs> นี่แหละครับพี่น้องอาศัยหมานอย่างเดียวครับกันแล้วนี่โอ้ยบ่วงบ่ได้จักตัวครับผมมันที่ได้ละมาได้อยู่กับดักวงเดือนครับพี่น้องหมานสุดยอดครับหมานสุดยอดผมว่าเป็นสิกินแห้วหรอครับพี่น้องบาทนี่ก็ที่ได้อำลาพาจากว่าแม่พี่น้องเขาเมื่อวานเมื่อซองแล้วครับบาทนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมในการติดตามรับชมช่องของหนุ่มอีสานหากินหมานเนาะครับเนาะก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากหักแพงเมืองแงงคือเก่าแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผมหมานสุดยอดเหมือนเดิมครับ